สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำเมนูอาหารเหนือกันนะคะ แกงหัวปลีค่ะ อย่างแรกเราก็เอาหัวปลีมาล้างก่อนนะคะ แล้วก็แช่ในน้ำมะนาวค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้หัวปลีค้ำนะคะ เสร็จแล้วก็ไปเก็บใบชะพูหลังบ้านกันค่ะ อันนี้ก็คือหัวปลีที่เราแช่น้ำมะนาวแล้วนะคะ เห็นไหมคะ จะไม่ค้ำค่ะ ในส่วนเครื่องปรุงก็จะมีพริกกระเทียม หอมแดงค่ะ ข่า ตะไคร้ด้วยนะคะ อันนี้เราจะใส่ปลาเกลือค่ะ ที่อื่นเรียกอะไรคะ ปลาชิโกะหรือเปล่า อันนี้เราไม่แน่ใจนะคะ บางที่ก็จะใส่ปลาร้าแล้วก็กะปิด้วยค่ะ แต่เราไม่มีเราใส่แค่นี้นะคะ ตามด้วยมะเขือเทศค่ะ พอน้ำเดือดเราก็ใส่พริกแกงลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่หัวปลีค่ะ แล้วก็ใส่ปลาเกลือนะคะ ตามด้วยวุ้นเส้นค่ะ แล้วก็ตามด้วยใบชะพลูค่ะ อันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ